เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่ใน โหมด 4แล้วเราคลิกขวาปืนจะไม่ดีดเลยนะครับ ง่ายมากขึ้น ยิงตัวได้ตัว ได้มีตัวหนึ่งก็ยังดีหรอกวะ เอาละครับผมสวัสดี ทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่เกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับปืน Snowball นะครับผมเนาะ เราอยู่กับปืนกล Snowball นะครับไรเฟิลจู่โจมนั่นเองนะครับเป็นปืนพิเศษอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ตัวเกมจัดทำขึ้นมานะครับผมเนาะแล้วก็ ปืนนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับเพิ่งเคยเล่นนี่แหละ เนื่องจากว่าวันนั้นอะเพื่อนผมอะพอดีผมนัดกับเพื่อนไว้แล้วเพื่อนเขาก็เติมเงินให้ผมเนาะ เติมเงินให้ผม100บอกซื้อปืนไปเกียนกันอะไรเงี้ยก็เลยได้เป็นที่มาของปืนตัวนี้ว่าทำไมผมถึงมาถือปืนกระบอกนี้ณวันนี้ณตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับปืนตัวเนี้ยตอนเนี้ยมันลดราคาอยู่นะครับผมเนาะลดราคา 10% 7 วันนะครับเนาะทุกคนมีสิทธิ์ซื้อได้2กระบอกนะครับ2กระบอก2ครั้ง ก็ซื้อ1ครั้งเนี่ยมันจะขายอยู่ที่7วันนะครับประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 โอ้โหไอ้เหี้ยบอทยิงหัวแตกเลยวะ เนาะก็ว่าปืนนี้ก็จะซื้อได้ประมาณ2ครั้งนะครับผมเนาะตอน1 ID นะซื้อได้2ครั้ง นะครับผมเนาะ ก็ปืนนี้เป็นปืนพิเศษอีกหนึ่งปืนนะครับผมที่ทำออกมาก็สนุกนะปืนนี้สนุกว่ะ <laughs> ปืนนี้ก็ ดูแล้วมันก็เฮฮาดีนะครับปืนนี้มันดูแบบมันเป็นปืนแปลกใหม่น่าเล่นอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ผมไม่อยากให้ GM ทำปืนแนวแนวเงี้ย แนวแนวเนี้ยคือเป็นปืนแบบปืนใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยที่มันแปลกหน่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยเงี้ยทำออกมาเยอะๆมันจะได้มีความน่าเล่นเนาะอย่างปืน Snowball เนี่ยSnowball หน้าตอนเนี้ย Snowball หน้าตอนนี้ทุยอย่าง Snowball ตัวเนี้ย power เนี่ยจะอยู่ที่ 28 หน่วยนะครับผมเนาะอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 93 หน่วยเลยนะครับผมเนาะความแม่นยำที่ 82 หน่วยนี่ถือว่าแม่นนะ 82 หน่วยเนี่ยแม่นมากๆเลยนะสำหรับปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับถือว่าแม่นมากเลยนะครับผมเนาะ ส่วน M Speed ที่ 87 นะครับ 87 เนาะ ส่วนแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยอยู่ที่ 45/26 นะครับก็ค่อนข้างดีดเลยนะครับ คือถ้าเรายิงเฉยๆเนี่ยถ้าเรายิงเนี้ยปืนจะไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายิงย้ำๆอย่างเงี้ยปืนจะดีดใช่ไหมปืนจะดีดขึ้นฟ้าเลยนะ หรือเรายิงธรรมดาปืนก็ดีดครับดีดขึ้นฟ้า แต่ถ้าเราใส่คุม4นะคลิกขวาแล้วเรายิงเนี่ยปืนจะไม่ดีดปืนจะไม่ดีดเลยนะครับแล้วก็ปืนตัวเนี้ยไอ้ Snowball ตัวเนี้ยจะมีเอฟเฟกต์นะครับเวลาเรายิงเห็นไหมมันจะเป็นน้ำแข็งเห็นไหม มันจะเป็นน้ำแข็ง เห็นไหมมันจะเป็นน้ำแข็ง <laughs> มันจะเป็นน้ำแข็งร่วงออกมาอย่างเงี้ยแหละเนาะเวลายิงโดนศัตรูก็มันก็จะมีน้ำแข็งออกมานะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหม มันก็จะเป็นน้ำแข็งร่วงเห็นไหม มันเป็นน้ำแข็งร่วง ประมาณนี้เลยเนี่ยนี่คือความสนุกของปืนกระบอกนี้นะครับผมเนาะ ยิงไปได้ดูน้ำแข็งร่วงไปด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือสนุกนะครับ ปืนนี้เหมาะกับหน้าสงกรานต์นะครับผมเหมาะกับช่วงสงกรานต์แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนะครับปืนนี้เหมาะ ผมมองว่าลองทำปืนแนวนี้มาเป็นปืนอื่นอาจจะเป็นลูกซองอาจจะเป็น M4 หรือเป็น AK ก็ได้ที่ยิงแล้วออกเป็นน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เป็นรูปลักษณ์ใหม่เลยนะที่ไม่เอารูปลักษณ์เดิมมันปืนกระบอกเนี้ย ผมมองว่ามันก็จะดูสนุกดูน่าเล่นมากขึ้นเนาะ โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่าเนาะเราพูดมาเยอะละ ส่วนปืนกอซ่าที่ท่านผู้ชมขอไว้เดี๋ยวขอลงวันถัดไปเนาะเดี๋ยววันนี้ขอลงปืน Snowball ตัวนี้ก่อนละกันเนาะ ขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ใน โหมดอะไรวะโหมด Free for All <laughs> อ่ะ อันนี้ผมใส่คุมสีนะเดี๋ยวให้ดูนะใส่คุมสี ปืนไม่ดีเลยโอ้โห แม้ถ้าเราใส่คุมสีแล้วเราคลิกขวาปืนจะไม่ดีเลยนะครับ ส่วนถ้าเราใส่ลั่นสี่ล่ะแล้วก็อาจจะถามแล้วลั่นสี่ล่ะลั่นสี่มันดีดอย่าใส่เลยให้ผมแนะนำนะอย่าใส่เลยใส่คุมสี่ดีกว่าครับใส่คุมสี่แล้วปืนจะเล่นง่ายมากขึ้น ใส่คุมสี่เหอะเล่นง่ายครับจะเล่นง่ายแบบนี้ที่ผมเล่นอุ้ยโอ้โหยิงหัวแตก โอ้เอา <laughs> ยิงตัวได้ตัว เดี๋ยวมีตัวหนึ่งก็ยังดีหรอวะ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ รอบแรกนี้มันสั้นไปหน่อยนะครับสำหรับด่าน Free for All นะครับผมเนาะ กำลังเล่นมันๆเลยสนุกสนุกเลย อยู่ด่านหอสมุดนะครับผมเนาะ โอ้โหอะไรเนี่ยผมโดนจิกว่ะ ตายไป ใครยิง เอาปืนเจ้าของพี่มาเล่นเลยน้อง ตายไป ยิง ไกลยังมาเพื่อน อ่ะลูกซองเหรอ จะตายเพราะปืนพี่นะน้อง เอาตายว่ะตายว่ะข้างล่างตัวหนึ่ง รู้จักปืนน้ำแข็งไหมน้อง <laughs> รู้จักปืนน้ำแข็งไหมน้องหุ้ย ตายไป อ๋อนี่ตายกลับว่าจะยิงสักหน่อย อุ้ยโอ้โหคิด หัวแตก หลบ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  แต่เขาเกิดแล้ว กระสุน
Double kill. Headshot.
ทำไมไปยืนงั้นล่ะเพื่อน
Chain killer.
โอ้โห กระโดดผิดด้านว่ะโอ้โห งงเลยอะ มาครับต่อครับเมื่อหอห้องเขายังไม่ยอมจบนะครับเราก็จะเล่นต่อ <laughs> หอห้องมันยังไม่จบหอห้องมันยังเอาต่อปะ ตายไป กระสุนนะเราอะ โอ้โหไม่เห็นเลย ต้องลงมาข้างล่างไม่เห็นเลยวะ ยิงให้ได้นะยิงให้ได้นะเพื่อน สกิดสกิด โอ้โห ยิงมั่วยิงซั่ว ยืนทำอะไรตรงนั้น ซอง เดี๋ยว ซองเหรอลูกซอง โอ้โหลูกซองไม่เอ้ย ออกมาแตกว่ะเอาลูกซองว่ะ เอาระเบิดไป โอ้โหมังอามาตะพอดีเลยเพื่อน <laughs> ปั้นอามาตะพอดีเลย โอ้โหหัวแตกว่ะ โอ้โหลูกซอง อุ้ยเหลือนิดเดียวจะตายไม่ตายว่ะ โอเคตายไป เอาระเบิดไป โอ้โหลูกซองอีกแล้วพี่ก็ตึงเกินลูกซองอ่ะ โอ้โห คิดมิดไนท์บู
Headshot.
โอ้โห ยิงเกือบตายว่ะ อุ้ยเลือดเหลือนิดนึงโอเคครับผมแล้วก็ปิดท้ายกันที่ด่านวางระเบิดนะครับผมเนาะ ปิดท้ายด่านวางระเบิดเลยนะครับผม จะได้เล่นต่อหรือว่าจะยังไงก็นะครับผมทีมน้ำเงินเราได้เปรียบนะครับ1วิน ทีมแดงก็สูสีเหมือนกันนะครับเอาห้องนี้ปิดระเบิดครับ โอเคแจ๋วห้องนี้ปิดระเบิดผมกลัวระเบิดสู่แท่นเออยู่ โอเคหนึ่งตัว เดินมางี้ก็เสร็จเลยครับ ผมแล้วยิงหัวผมเกือบแตกนะ เดี๋ยวหัวแตกเลยนะ โอ้ยแจ๋วสไนว่ะ โอเคลุยเลย เพื่อนมาขนาดนี้แล้วไปอยู่ไหนกัน หัวแตก
Headshot.
โอ้โหปิดจ็อบตัวสุดท้ายว่ะ เวลาหยิบปืนทำไมต้องมีเสียงเนาะ ได้ยินไหมได้ยินไหมจะมีเสียง โหสไนเก็บว่ะ กระสุนหมดกระสุนหมดเอ้ยแจ๋วสไนแม่ง ใจนายแม่งเด็ดว่ะ ใจมันนิ่งว่ะสไนอ่ะ ขนาด T77 เขากดขนาดนี้แล้วมันยังไม่กลัวเลย ขึ้นไปน่าจะตายไม่น่ารอด แต่เพื่อนเล็งไว้ก่อน หายไปไหนวะ โอ้โหมันซ้อนสองตัวเลยเหรอวะ เดี๋ยวดูซิ โอ้มันซ้อนอ่ะมันซ้อน โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Blue team win.
เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย